สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมร้อยเอกประยงอาญาเมืองอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จังหวัดชุมพรครับวันนี้มาพูดคุยในบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับในรายการพิเศษที่เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมด้านศาสนพิธีเนาะที่มีท่านผู้ที่สนใจนะครับว่าประเพณีวัฒนธรรมการจัดงานศพของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่อำเภอสงขลาหรืออาจจะรวมไปถึงทั้งสิบสี่จังหวัดในภาคใต้โดยภาพรวมนะครับว่าเขามีการจัดงานศพเนี่ยที่เป็นในส่วนของศาสนพิธีหรืออื่นๆนะครับที่มีความแตกต่างจากการจัดงานศพในพื้นที่อื่นอย่างไรนะครับในภาคอื่นอย่างไรวันนี้เราก็มาดูในรายละเอียดกันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างมีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงนะครับกับผมนะครับก็ในฐานะที่เคยอยู่ที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นระยะเวลาสามปีเนาะแล้วก็ไปอยู่แบบเหมือนกับได้ลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมไปทำโครงการอะไรร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวคนพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวพุทธแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมบางส่วนนะครับที่เราอาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชาวพุทธนะครับที่เราได้เข้าไป มีส่วนอย่างสำคัญในการที่จะไป ปฏิสัมพันธ์ไปทำงานมวลชนอะไรร่วมด้วยก็เลยมีความผูกพันกันแล้วก็สามารถที่จะเล่าได้เนาะเพราะว่าไปอยู่กับ พี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มของชาวพุทธในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่ไป บรรจุในราชการสนามแล้วก็ไป มีโอกาสที่จะลงไปกับงานของเราด้วยเนาะมันมีความเกี่ยวข้องกับงานของเราด้วยแล้วก็ได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปเห็นได้เข้าไปดูได้เข้าไปร่วมนะครับก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเห็นได้ถึงความเหมือนความแตกต่างและก็เป็นความแข็งแรงของประชาชนของชุมชน ชาวไทยพุทธในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรถ้าจะพูดถึงเรื่องของความ หนักแน่นความมั่นคงความศรัทธาความตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาและก็กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาก็ต้องถือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงแม้ว่าจะมีชาวพุทธเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเทียบกับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับหรือว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งมีมากกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับชาวพุทธเราก็เล็กน้อยนะครับแต่ว่าความศรัทธาความตั้งมั่นใน พระพุทธศาสนามีความแข็งแรงแข็งแกร่งหลาย มากกว่าหลายๆพื้นที่ที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งแข็งแรงในเรื่องของชุมชนชาวพุทธแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมทีนี้มีความแตกต่างจากที่อื่นไหมต้องบอกว่าก็จะไม่ค่อยแตกต่างจากที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนพิธีการนิมนต์พระเข้ามาการ ดูแลแขกการ สวดพระอภิธรรมหรือแม้กระทั่งไปถึงวันชาปนกิจศพวันพระราชทานเพลิงศพอะไรก็จะเหมือนกันเนาะไม่ได้แตกต่างกันมากมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือตอนช่วงที่จะไหว้พระสวดมนต์นะครับจะไหว้พระในช่วงแรกนะครับการกล่าวคำบูชาพระไหว้พระอรหังสัมมาก็จะมีบทแปลด้วยนะครับมีบทแปลที่เป็นอัตลักษณ์ของทางภาคใต้โดยเฉพาะนะครับและตอนที่รับพรเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีการกรวดน้ำกล่าวคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาก่อนที่จะอรหังสัมมาตอนช่วงสุดท้ายก่อนที่จะกล่าวบทนมัสการพระรัตนตรัยอันนี้คือความแตกต่างและเป็นอัตลักษณ์เฉพาะมีเฉพาะที่จังหวัดภาคใต้เท่านั้นนะครับจะเข้มข้นมากที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็มี ความเกี่ยวข้องกันถามว่ามีความเกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมแบบมาลายมาลายูเข้ามาเกี่ยวข้องไหมก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่เรื่องของการแต่งกายอะไรต่างๆอาจจะมีความเกี่ยวข้องแต่ว่าเรื่องของการ ศาสนศาสนพิธียังยังเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรื่องที่อยากจะพูดถึงแล้วก็ควรที่จะศึกษาดูงานและเอาไปทำเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นก็คือการดูแลแขกที่มาเลี้ยงมามาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแบบบุฟเฟ่หรือว่าการจัดโต๊ะจีนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะดูแลอย่างดีมีแม่ครัวคือโรงครัวในวัดหรือว่าในบ้านเนี่ยมันในบ้านเราเข้าใจได้เนาะแต่ว่าโรงครัวในวัดเนี่ยอัศจรรย์มากก็คือมันเหมือนกับเหมือนกับในทำที่บ้านเลยก็มีโรงครัว ที่ทำกับข้าวปรุงกับข้าวเสร็จแล้วก็จะมีที่นั่งให้ให้คนนั่งเป็นม้านั่งยาวๆนะครับให้คนได้ไปนั่งทานอาหารแล้วก็มีการจัดให้เราล้างจานเองไม่มีใครล้างให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักแม่ครัวว่าแม่ครัวจะต้องโอ้โหมาล้างจานที่กองพะเนินเทินทึกเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่รับผิดชอบในเฉพาะจานที่เราไปตักมานะครับอันนี้ไม่ไม่ได้รวมถึงการตั้งโต๊ะเนาะถ้าตั้งโต๊ะเนี่ยเขาก็อาจจะดูแลไม่ต้องไปล้างเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่วัดเนี่ยนะครับถ้าเป็นจัดที่วัดเนี่ยเขาทำดีมากๆเลยก็จะมีการไปตักอาหารมาทานเฉพาะตัวนะครับก็มีที่นั่งให้ไปตักมาแล้วก็มีที่นั่งเหมือนกับแคนทีนเหมือนกับโรงอาหารในมหาลัยในโรงเรียน ที่ที่ได้มาตรฐานเขาทำอย่างนั้นเลยนะครับก็ตักอาหารมาก็ทานทานเสร็จแล้วนะครับจานที่เราจานช้อนที่เราตักมานะครับที่เราเอามาทานอาหารเราก็ไปล้างอันนี้ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามทุกคนก็ล้างความเอาไว้เรียบร้อยก็ไม่ต้องหนักในเรื่องของแม่ครัวอันนี้ครับเราควรที่จะนำเอาไปปรับใช้กับที่อื่นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแล้วก็ถ้าหากว่าทำได้นะครับงานงานการการการดูแลแขกที่มา ร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับแขกที่มาร่วมงานหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันก็จะดีมากๆมันก็สามารถที่จะ ทำให้เจ้าภาพเขาก็เบานะครับ แล้วก็แม่ครัวคนล้างจานอะไรต่างๆก็ตัดธุรการอะไรพวกนี้ออกไปได้มากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะมาศึกษาดูงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปจนถึง พื้นที่ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับที่เขามีความเป็นอัตลักษณ์พิเศษแล้วก็น่าจะเอาไปใช้ได้แล้วก็น่าจะเป็นการพัฒนาการที่ น่าจะเป็นการพัฒนาการที่ เรียกว่าถึงขีดสุดของการดูแล แขกที่มาร่วมงานแล้วก็ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการที่รับผิดชอบในเฉพาะในส่วนของตัวเองนะครับแล้วก็จะไม่หนักกับทางเจ้าภาพหรือว่ากับทางแม่ครัวมากจนเกินไปอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่ไปเห็นมาแล้วก็อยากจะให้มีการนำเอามาปรับใช้กับพื้นที่อื่นๆสำหรับการจัดงานศพเนาะการจัดงานศพก็ตามเนาะการจัดงานบวชงานแต่งงานมงคลอวมงคลก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ได้นะครับก็คือใครทานคนนั้นก็ก็ล้างนะครับแต่ว่าถ้าถ้าในในหมู่บ้าน จัดที่บ้านของของของเจ้าภาพเองเนี่ยเขาก็ส่วนมากเจ้าภาพก็จะจะจ้างคนมาล้างหรือว่ามีการลงแรงกันหรือว่าการลงลงแขกลงแรงกันมาช่วยล้างปกติอยู่แล้วเนาะแขกก็ไม่ต้องล้างอันนี้ก็จะดูแรงไปถ้าหากว่าไปทานที่บ้านบ้านเราแล้วเราก็ให้เขาล้างแต่ว่าในวัดนะครับเป็นถ้าจัดจัดงานในวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะงานศพเนี่ยเขาก็จะให้มีเป็นแบบบุฟเฟ่ให้ไปตักแล้วอาหารดีมากๆนะครับอาหาร อร่อยอาหารดีอาหารอร่อย คืออาหารทางภาคใต้เนี่ยมันมันมีความแซ่บมันมีความจัดจ้านมันมีความอร่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกกับผักจิ้มหรือว่าเขาเรียกว่าน้ำชุบกับผักผักลวกผักสดเขาจะขาดไม่ได้เขาจะต้องมีนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบมากแล้วก็ปลาปลาทูทอดปลาเค็มปลาแห้งอะไรต่างๆอันนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นจังหวัดที่ติดกับ กับทะเลเนาะเขาก็จะมีทรัพยากรเหล่านี้เยอะมากๆนะครับก็เป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วเราก็เพียงแค่ไปหยิบ อะไรหยิบจานหยิบช้อนแล้วก็ไปตักข้าวนะครับไปตักข้าวแล้วก็ไปตักกับ ไปตักหยิบของหวานอะไรมาแล้วก็มานั่งทานก็จะมีมีโต๊ะมานั่งให้นั่งแบบสะดวกสบายเพียงพอนะครับแล้วก็ทานทานเสร็จแล้วก็ รับผิดชอบใครรับผิดชอบมันก็คือเอาจานเอาช้อนอะไรไปไปล้างเองแล้วก็คว่ำเอาไว้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จเสร็จสิ้นในส่วนของตัวเองนะครับรับผิดชอบตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆและอีกเรื่องหนึ่งเนาะนึกขึ้นมาได้พอดีเลยพูดถึงแล้วเขาก็จะมีการ เอ่อ การการพัฒนาการหรือเปล่านะแต่ว่าแต่ว่ามันดีมากๆเลยก็คือเขาจะเอาถ้าถ้าเราไปทานข้าวที่ที่ในหมู่บ้าน หรือว่างานศพที่จัดขึ้นในในบ้านบ้านบ้านคนบ้านเจ้าภาพอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการให้เราไปนั่งโต๊ะ แล้วมันจะมี อันหนึ่งก็คือข้าวนะครับข้าวเอออันนี้รวมถึงวัดด้วยนะในวัดก็ทำนะครับข้าวสวยเนี่ยเขาก็จะตักใส่เป็นเป็นถุงถุงร้อนนะครับประมาณนะครับเป็นถุงเนี่ยเขาก็เอาข้าวใส่ใส่ใส่ไปข้าวสวยนะครับที่ร้อนๆแล้วเขาก็ปิดอ่าแล้วเขาก็พับพับปากถุงแล้วก็จัดเรียงไว้ใน ในในใน ถังโฟมหรือว่าเป็นกระติกน้ำร้อนอย่างเงี้ยครับเป็นกระติกน้ำแข็งขออภัยครับ แล้วก็เอาไว้ให้กับคนก็ยกยกอ่าหยิบ ถุงอันนั้นน่ะถุงข้าวมามามาเทเทเทเสร็จแล้วก็ปิดไว้วางไว้เหมือนเดิมเขาก็จะมีการวางไว้บนโต๊ะถ้าหากว่าจัดโต๊ะจีนเนาะ โต๊ะที่ดูแลจัดเลี้ยงแต่ถ้าหากว่าเป็นบุฟเฟ่เขาก็จะตั้งเรียงไว้คือคือไม่ได้มาตักข้าวเป็นทัพพีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันดีมากเลยมันมันเก็บความร้อนไว้ได้ด้วยอันนี้ก็น่าจะมาศึกษาดูงานนะครับเขาก็ทำแบบเรียบร้อยทำแบบดีอ่ะ คือเขาจัดเซตอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยดีงามอันนี้ก็ถือว่าควรที่จะเอาไปใช้ในการ ปรับประยุกต์ใช้กับพิธีการศพที่ ไม่ใช่พิธีการเนาะเอาจัดการงานศพนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงดูปูเสื่อ เรื่องของการเลี้ยงดูแขกที่มาร่วมงานแขกที่มาช่วยงานก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับอันนี้เอาไปปรับใช้ได้สำหรับวันนี้นะครับกับผมก็นำมาพูดคุยพอสมควรแก่เวลานะครับวันนี้ก็ขอ พูดเอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันถ้ามีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาด้วยวันนี้นำเอาเรื่องเกี่ยวกับพิธี ศาสนพิธีงานศพว่าแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้แตกต่างกันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะแตกต่างกันแต่ว่าไฮไลท์ของวันนี้ที่พูดก็คือเรื่องของการ จัดการกับ การดูแลแขกนะครับ ที่มาทานกับข้าวกับปลาโรงครัวเขาเป็นโรงครัวที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีที่นั่งทานรับผิดชอบตัวเองแล้วก็การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารหวานคาวของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกับข้าวสวยร้อนๆซึ่งมันมีความร้อนได้ตลอดเวลาโดยเขาใส่เป็น ข้าวในถุงแล้วก็ในถุงแล้วก็เอาไปไป เก็บ ความร้อนไว้ในถังน้ำแข็ง หรือว่าในกล่องโฟม น้ำแข็งที่เก็บอุณหภูมิอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นข้าวที่แขกมารับประทานเนี่ยก็จะมีความร้อนตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ